ก็วันนี้เราอยู่กันใน Horus Eye นะ ซึ่งผมจะมาซื้อฟรีเกม <laughs> อ่ะ จะซื้อกันที่ bet เท่าไหร่ ก็เรามาที่ 3,000 นะ ยากนะผม สัก bet 20แล้วกัน เราจะได้ซื้อถึง3ครั้งเนาะ ไป ก็อันนี้เป็นตัวเกมของ joker เนาะ แล้วก็นิดนึงรับชมคลิปผมเพื่อความบันเทิงความสนุก และเพื่อความสะใจเท่านั้นนะฮะ ไม่แนะนำเล่นตามเนาะ ถ้าใครเล่นก็ พิจารณาดีๆแล้วกัน <laughs> เล่นก็ควรจะรับผิดชอบตัวเองแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้เป็นเกม10ลาย แล้วก็เราต้องลุ้นดวงตากรรมเทพนะอะไรดวงตาพระอาทิตย์ เพื่อที่ว่าจะแบบว่า มันเป็นตัวที่แบบว่าจะทำให้แบบว่าอาจจะเราจะได้อะไรสักอย่างที่มันเต็มหน้าเต็มอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะสำหรับดวงตา นั่นไง โอ้โห ดวงตาไม่มาเลยนะ แล้วเหลืออีกครั้งสุดท้ายนะ เรียบร้อยครับผมเปิดนี้ จบจ้า กดหนึ่งที เอาหมุน ได้ปะล่ะ ชื่อโอ้ย ไปต่อกัน กดหยุดไปเลยจ้า ไปรอบนี้ขอแบบว่าแจมๆนะ รอบที่แล้วนี่เกลือแล้วนะ รอบนี้ถ้าเกลืออีกนี่สุดเลยนะ ลองกดหยุดดูดิ โอ้ไม่มานะ ฟรีเกมมาอีกไหมเอ่ย โอ้โห ไม่เข้า ดวงตาก็ไม่มา ดวงตา ฮัลโหล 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 ดวงตา ไม่มาจริงๆนะ ไม่มาเลยจริงๆมาแล้วครับผม เสกมา เสกมา เลข10เลยนะพี่ แต่ว่า เอ้า <laughs> โอ้ มันไม่ลงอ่ะ เจ๊งอีกแล้วสำหรับเปิดนี้ ได้40ต่อเลยแล้วกันเรา มา กดหยุด ครั้งสุดท้ายนะ อันนี้คือครั้งสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้นี่เจ็บเลยนะ มาตั้งแต่เปิดแรกเลยครับผม ตัวเจ เอ๊ะ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ ช่องแรกไม่ลงถูก โอ้โห มาอยู่ เปลี่ยนไหม ตัวคิวเป็นหมาเหรอ หมาเต็มเต็ม เต็มเท่าไหร่ พรึบ ได้ไป 4,000 ครับผมสำหรับ รูปหมานะ ว้าว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ดึงกลับคืนมาได้นะ เรามาที่ 3,000 เนาะ ได้ไหม ขออีกสักตัวได้ไหม มาอีกทีนึง ขออีกทีเด็ดๆตัว J เหรอ ไม่มีเนาะไม่ได้ไม่เป็นไร ได้คืนกลับมาก็โอเคแล้ว กดกันนะครับ ล้างก่อนนะครับได้มาเฉยเลยนะ ไป นะมาตั้งแต่เปิดแรกจ้า ตัว J เป็นไอ้นี่เหรอแล้วได้ไหม ไม่น่าได้นะ ได้ปะ อ๋อมี Y อยู่ตรงนี้นะได้มาที่90แต่ก็ไม่ work อยู่ดีนะฮะ ว้าว300แล้วตอนนี้ อยากได้ตัวแพงเต็มจอสักครั้งนะ จะได้สักเท่าไหร่นะมาอีกแล้วดวงตา ขอให้ได้ขอให้โดน ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ ใจใจใจ โอ้อีกครั้งนึง <laughs> จบครับผมรอบนี้ได้ไป340นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดสักนิดสักหน่อยละกัน ถ้า50เราซื้อที่ 2,600 แล้ว สุดเลยไหม60ไหมเดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อกันจบๆไปครั้งสุดท้ายนะ 240แล้วนะ มาจัดไป ถ้าได้ก็ถือว่า ได้ ถ้าไม่ได้ก็ จบ <laughs> มา จริงๆขอแค่แบบว่าพัดเต็มจอก็พอไม่ต้องตัวแพง ตัวถูกที่สุดนี่แหละ ชึบมาแล้วครับผมสำหรับดวงตาเปลี่ยนมาตัวคิวเป็นหมา แต่ว่า ไม่มี <laughs> มันต้องเรียงจากซ้ายไปขวา ไม่ไหมเอ้ยเท่าไหร่660โอ้ยแล้วมัน ดวงตามาอีกหน่อยดิ มาให้ลุ้นหน่อยก็ดี มาให้ลุ้นหน่อยก็ดีดวงตามาแล้วผมเปลี่ยนตัวเจเหอะตัวเจเหอะโอ้ตัวคิวเป็นหมาแล้วหมาเต็มอีกแล้ว เรียบร้อย เท่าไหร่ 12,000ครับผม เจอเข้าไปดิโจ้ ก็ 1,200 คูณไป10เนาะ เท่ากับ 12,000นั่นเอง โอ้โล่งโล่งเลยจ้า ได้หมานะฮะ แล้วก็คลิปนี้เล่นตอนไหนใช่ไหมชอบถามกันนักใช่ไหม 18.08 แต่ถ้าลงช้าก็ขอเอาแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมมันได้อีกอ่ะ เฮ้ย อันนี้เขาเรียกแจ็คพอตใช่ไหม เอ้ยแล้วมันเมื่อกี้มันได้ฟอนต์เหรอ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูคลิปตัวเองแล้วมั้งเนี่ยโอเคครับผมจบไปที่ เดี๋ยวผมขอ ที่100สัก6นะเผื่อมันขึ้นเป็น 20,000 นะถึงปะถึงไหมถึงไหม โอเค พอจบแล้วก็เวลาเมื่อกี้ผมบอกไปหรือยังเลย 18.09 ถ้าเกิดผมลง ช้าหรืออะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บาย